กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ มาครับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปอัพเลเวลนะครับสำหรับ เวสลีย์สไนเดอร์นะครับ เปิดได้แบบนะ ขอขิงๆสักหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะโอ้โห เปิดได้ยังไงไม่รู้นะ เออ ผมยังงงนะตอนผมเปิดได้นะครับ มาครับ เดี๋ยวมาอัพค่าพลังแล้วก็ ไปอัพ stat ด้านในกันเลยนะ โอเค ไปครับ proceed เลย มาครับ เราไปอัพ ค่าพลังด้านในกันนะครับ อัพ stat ด้านในนะครับ ทีม play style ผมไม่อัพเลยนะ เรามาอัพ stat ล้วนๆเลยนะครับ มาครับ กด auto ก่อนเลยนะครับ ถ้ากด auto นะครับ ค่า พลัง จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะ เก้าสิบเจ็ด นะ สูงนะครับ เยอะอยู่นะ เพราะว่าตันร้อยนะครับ ถ้าลงทีมนะ ก็ค่าพลังเกมรุกนะครับ เจ็ดสิบแปด นะครับ ball control เก้าสิบ dribbling แปดสิบแปด นะครับ tight possession เก้าสิบเจ็ด โอ้โห สายครองบอลที่แท้ true นะครับ low pass lofted pass นะครับ แปดสิบเจ็ด เก้าสิบห้า นะครับ finishing เจ็ดสิบเจ็ด นะ โหม่ง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ลูก set piece แปดสิบห้า นะครับ curve นะครับ เก้าสิบสี่ นะ ส่วนเกมรับก็ น้อยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะ speed นะครับแปดอ่า speed เจ็ดสิบ นะครับ speed ต้น แปดสิบสอง นะ kicking power เก้าสิบเอ็ด นะครับ jumping หกสิบห้า ความแข็งแกร่ง หกสิบ นะ แข็งแกร่งน้อยนะครับ ไม่เยอะนะ balance แปดสิบแปด นะครับ stamina เจ็ดสิบเก้า นะ ก็ถ้าใครอัพ auto ตามนี้ก็ได้เลยนะ มันก็ balance ดีอยู่แล้วนะ เอาจริงๆนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะขอ อัพตามที่ผมไปลองมาแล้วกันนะ ผมจะเอา Dexterity อ่า Dexterity นะครับ Dexterity นะครับ ออกนะ พวกเกมรุก speed ต้นนะครับ เอาออกไป สอง แต้มนะ แล้วเราไปเพิ่มนี่ครับ low body นะครับ พลังการยิงนะครับ ความเร็ว แล้วก็พวกความอึดอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะ เดี๋ยวผมดูข้างล่างดีกว่า นี่นะครับ จะเพิ่มมาเป็นอ่าอีก สอง แต้มนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ speed นะครับ kicking power นะครับ แล้วก็ stamina จาก เจ็ดสิบเก้า นะ ดูนะครับ เพิ่มไปอีก สอง แต้มนะครับ เจ็ดสิบ ก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ kicking power ก็จะเป็น เก้าสิบสาม นะ แล้วนี่ครับ stamina ครับ แปดสิบเอ็ด เลยนะ จาก เจ็ดสิบเก้า นะครับ ขึ้นมา สอง แต้มนะครับ นี่เลยนะ ผมก็จะอัพตามนี้นะครับ นี่นะครับ ค่าพลัง overall นะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เหมือนกันนะ ไปลงทีมก็ตันร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพวกเกมรุกนะครับ จะลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบหก นะ จาก เจ็ดสิบแปด นะครับ จะเหลือ เจ็ดสิบหก นะครับ แต่ว่าเราจะได้เรื่องสมดุลด้านล่างไง นี่นะครับ พวก speed เพิ่มมานะครับ Kicking Power ยิงแรงนะครับ แล้วก็ได้ stamina บวกมาอีกสอง สองแต้มเลยนะ เออ นะครับ ถ้าใครจะอัพตามนี้ก็ อัพตามผมได้เลยนะ สี่ แปด สิบสอง หก แปด นะครับ ลองไปอัพกันดูได้นะครับทุกคน ไปครับ proceed เลยนะครับ confirm นะครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปจัดลงทีมมันครับ เวสลีย์สไนเดอร์นะครับ มาแล้วครับนี่นะครับ ปั๊บนะครับ ตันหนึ่งร้อยนะครับ เล่น ซี เอ็ม เอฟ ก็ตันหนึ่งร้อยนะ นี่นะครับ เล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็ตันหนึ่งร้อยเช่นกันนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเล่นปีกขวาได้ด้วยนะครับ เป็น Creative Playmaker นะ นี่นะครับ เล่นปีกต่ำได้นะครับ ปีกต่ำกลางรุกนะครับ ตรงกลางเล่นได้นะครับ ค่าพลังสวยๆโหดๆเลยนะ ผมบอกเลย นี่นะครับ ดูค่าพลังคร่าวๆอีกทีนะ ปั่นโค้งๆนะครับ <laughs> Kicking Power เก้าสิบสาม มาสายตีนหนักอยู่แล้วนะ นี่นะครับ ส่วน skill ครับ มี Double Touch นะ Heading ก็มีนะครับ Pinpoint skill เปิดนะครับ Knuckle Shot นะ มี Knuckle Shot ด้วยนะ โอเคครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยครับว่าเป็นยังไงครับ เวสลีย์ สไนเดอร์ครับ ลุย มาครับมาดูลูกแรกนะครับ ลูกนี้นะ คอสติสนะครับ เปิดไปให้แล้วตั้งหัว โอ้โห หม่งไม่เข้าครับ ลูกนี้ โอ้โห ผมว่าสไนเดอร์นะครับ ร่างนี้หม่งดีมากนะ เอาจริงนะ เพราะว่ามี skill heading ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มาจากตัวทีมชาติฮอลแลนด์นะ ที่หม่งในนัดนั้นสองลูกนะ รู้สึกน่าจะสองลูกนะครับ ที่ชนะ สอง สองหนึ่ง นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นร่างที่ใช้หัวหม่งโคตรดี เอาจริงนะครับ มี skill heading ด้วย skill หม่งนะครับ ตัวนี้เติมค่อนข้างดีนะสไนเดอร์นะสำหรับสไนเดอร์นะ เติมเติมขึ้นมาสอดขึ้นมาดูครับ วิ่งมาแล้วนะ แล้วแบ็คแฮมเปิดมาดูครับ โอ้โห ชาร์จหน้าประตูเลยนะ วิ่งมาจากไหนไม่รู้นะครับ <laughs> ผมจับเล่นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับ เล่นแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มีปีกแผนตัว V นะครับ หรือว่าแผนของเซปาฮานนะ แล้วที่สำคัญนะครับ ยิงไกลโคตรดีนะ แบบสะใจมากนะครับ ยิงไกลแบบ โอ้โห Kicking Power เก้าสิบ ขึ้นนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูลูกนี้ครับ โอ้โห จ่อๆครับ ส่วนเรื่องการจ่ายบอลนะครับ สไนเดอร์ร่างนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ การส่งสั้นส่งไกลนะครับ การเปลี่ยนแกนแบบโยกไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ดีเลยครับร่างนี้นะ โอเคเลยนะสำหรับผมนะครับ แล้วมาดูลูกนี้ครับทุกคน กลางประตูแล้วหลอดพลังหมดแล้วยิง stunning ครับ โอ้โห ยิงโคตรแรงนะครับ แล้วลูกแบบส่าย ตกพื้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวไปดูภาพช้าอีกทีนะครับ กด stunning ยิงนะ ลูกนี้นะครับ ดูครับ มาที่หัวกะโหลกแล้วยิง ลูกส่ายตกลงพื้นนะครับ ลูกนี้ มุมแคบๆเบียดเบียดก็ยิงได้เหมือนกันนะครับ ลูกนี้สวยงามนะครับ หน้าประตูเลยนะ อยู่ที่เรา อยู่ที่เรากดด้วยนะ กดยิงนะครับ บางลูกก็ไม่เข้านะ ผมพยายามแบบเนี่ยดูลูกนี้นะครับ ถ้าเข้าเสียบเสียบมุมเลยนะเมื่อกี้ มีบางลูกที่ยิงไม่เข้าเหมือนกันนะ แบบเซฟหน้าประตูได้อย่างเงี้ยนะครับ มันไม่รู้ว่าที่เป็นที่ผมกดด้วยหรือเปล่านะ <laughs> เอออาจจะเป็นที่ผมกดด้วยก็มีส่วนอยู่แล้วนะครับ ยิงจ่อๆหน้าประตูไม่เข้าอย่างเงี้ยนะ <laughs> อันนี้เปิดมุมมา ตรงกลางครับ แล้วยิงเน้นๆเลยนะครับ ลูกนี้ มาดูลูกนี้ครับทุกคน พลังหมดแล้วนะ <laughs> กลายแปดสิบเอ็ดแล้วปั่นโค้งๆโคตรสวยครับลูกนี้ ปั่นหน้ากรอบเลยนะ ดูครับ ดูภาพช้าอีกที บอลแบบว่าโค้งตกพื้นสามเหลี่ยมล่างพอดี จะโอซิมเฮมตัดได้ครับลูกนี้ แล้วมาสไนเดอร์ โอ้โห เด อาร์ เด อาร์ ผมว่าเหนียวมากนะ ประตูเอาจริง คือใช้กับตัวอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็เจอคนที่เล่นใช้ ดี อาร์ อยู่แล้วนะ เหนียวจริงๆนะครับ ดูลูกนี้ น่าเข้าไหมทุกคนดูอย่างเงี้ย เออ แต่ไม่เข้านะ <laughs> นี่ครับ ดูลูกนี้ทุกคน ปั่นโค้งๆแล้ว โอ้โห หลุดกรอบไปได้ไงก็ไม่รู้นะลูกนี้นะ <laughs> ต้องเป็นประตูนะลูกนี้ต้องเข้าแล้วนะครับ โอ้โห มาแล้วครับเบคแฮมเปิดมาอีกแล้ว นี่ครับ ดูเขาสอดมาหม่งเองเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ คุ้มค่ากับการตามล่าเวสลีย์สไนเดอร์